This is Brazil.
นะครับ
สวัสดีครับผม
ผมหมอยสังขยอง
แน็กบ้านแน็กครับบ้านกูนี่แหละนะ
เหมือนกันแหละเฮียวันนี้ผมจะมานำเสนอวิถีบราซิล ทำอะไรก็ไม่โกรธ
ถูกต้องครับผม
ไม่เชื่อลองตบ
ไม่โกรธ
ยังไม่โกรธคนเดียว
ยังไงก็ไม่โกรธ
เพื่อนกันคนบราซิลด้วยกัน
แน่นอนนะฮะ
ยังอีกไอสัตว์
ยัง
ขอพาราดิเฮีย
อะไรครับทำไงก็ไม่โกรธถูกไหม
ครับผม ทำอะไรก็ไม่โกรธ
ฮะ
มา
ไม่โกรธ
เดี๋ยวเราก็รู้กัน เฮ้ยแป๊บนึงนี่เบอร์43เนี่ย43อ่ะ
42
โอ้ยเหี้ยพอดีไซส์กูเลยสัตว์
ใส่ดิ
เดี๋ยวกูใส่ให้ดูเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดูการวิถีบราซิลทำไงก็ไม่โกรธ
เป็นยังไง ไปแล้วครับผม บราซิลไอ้สัตว์ บราซิล บราซิล บราซิลจากพัดลมเย็นเลยบราซิลบราซิลว่าพวกบราซิลว่า ไอ้สัตว์เล่นเฟสเลยไอ้เหี้ย
บราซิลไอ้สัตว์
ผมบราซิลไอ้สัตว์ผมตึ๊ดอะ ตึ๊ดตึ๊ด
คอกูพังแน่
บราซิลเหรอบราซิลเหรอคนบราซิลด้วยกันเหี้ย
บราซิลเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหม่อมนี่หว่า
เฮ้ยกูหมอมเองกูหมอมเองจำกันไม่ได้เหรอคนบราซิลด้วยกันไอ้เหี้ย
ไอ้หม่อมนี่หว่า
จับมือเลยเพื่อนรัก
ลืมไป
ทำอะไรก็ไม่โกรธไปสุดยอดมาก นี่แม่งลุมตบกูไอ้สัตว์นี่ดู ของจริงของจริงไป นี่บราซิล คนมีอาวุธนี่เป็นผิดเป็นที่หนึ่ง เฮ้ย มีปืนไอ้สัตว์ เฮ้ยหยุดเบียดก่อนผมมีปืน มีปืนมีปืน แดกแดกแดกอย่างเดียวเลย
ครับ
แดกอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
เมื่อกี้ทำอะไรก็ไม่รู้
แดกอย่างเดียวเลย เหี้ยดูปืนดิสัตว์บราซิลไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ของเก่าไอ้เหี้ย แดกอย่างเดียวเลยมึง
ครับ
แล้วก็ยิงแม่งเลยสัตว์
ครับ
ไอ้สัตว์ อันนี้เลยคนมีปืนมีอำนาจไอ้สัตว์ยิงแม่งเลย เอาวะเอาวะไม่เอาเหรอ ยิงเลยสัตว์
อ้าว
ไอ้สัตว์ปืนไม่มีแบตไอ้เหี้ย
มึงไม่เปิดอย่างเดียวไม่ได้มึงต้องชาร์จแบตด้วย
บราซิลไอ้เหี้ยบราซิลไอ้ซนไอ้ซนใจเย็นใจเย็นซนที่ยัง
มึงหัดชาร์จแบตด้วยนะ ไอ้สัสมึงหัด
ปืนไม่แบต คล้ายๆบราซิลเลย นี่บราซิล
แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยใส่รองเท้าแตะ
บราซิลคนอย่างนี้แหละ เสียงดังคนบราซิลเสียงดังนะบราซิลเหมือนกันนี่